สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรามาเจอกันนะครับสำหรับรายการAuto Deep Dive นะครับ ก็ มาพบกับ วันนี้นะครับ ในหัวข้อ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับการลดราคาของ Xpeng G6 นะครับ ในรุ่นปี 2025 นะครับสำหรับ Minor Change นะครับ มาวิเคราะห์เรื่องของราคาแล้วก็สเปคกันนะครับ ว่ารอบนี้นี่โอ้โห จะเรียกได้ว่า Xpeng นี่อัดราคาลงมาแบบ โอ้โห ใหม่เลยนะฮะ ลงมากว่า 200,000 เลยนะครับ 200,000 กว่านะครับ ก็มาดูกันนะครับ ในเรื่องของการ ทำ minor change รอบนี้เนี่ย เรียกว่าดุลสงครามราคากันเลยล่ะ นะครับ ในตลาดตอนนี้นะ EV ประเทศไทยเนี่ยก็ยังเผชิญการเปลี่ยนแปลงยังไม่จบนะครับ ตอนนี้โครงสร้างต่างๆ ก็เริ่มมีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างราคานะครับ Xpeng รุ่น G6 นะครับ เป็น minor change มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่แค่การลดราคาเท่านั้นนะ ยังแบบเรียกว่า reset ตลาดกันเลยล่ะ ว่า marketing repositioning กันเลยนะครับ ข้อมูลที่เรา ได้มานะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดราคาไปแล้วนะครับ เป็น 1,189,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น Standard นะครับ เป็นรุ่น Standard Rear Wheel Drive นะครับกับเครื่องล้อหลังนะครับ แล้วก็ราคา 1,349,000 บาทครับ สำหรับราคา รุ่น Long Range นะครับ Long Range ขับหลังนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น 1,489,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับ ซึ่งราคาเนี้ยมัน ตอนเปิดตัวเนี่ยนะครับ มันก็ นู่นเลยนะครับ 1.4 ล้าน นะครับ ถึง 1.599 ล้านเลยนะครับ ดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับ กลยุทธ์ของ Xpeng G6 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า เขาตีขนาบข้างเลยนะครับสำหรับคู่แข่งในตลาดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ SUV นะครับ CSUV EV นะครับ มีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีที่เหนือกว่านะครับ โดยใช้สถาปัตยกรรม 800 โวลต์นะครับของSEPA 2.0 นะครับ หรือว่า SEPA คืออะไรนะครับ SEPA 2.0 เนี่ยย่อมาจาก Smart Electric Platform Architecture 2.0 นะครับ ซึ่งเขาให้ character ที่น่าสนใจมากนะครับ คือการชาร์จแบบเรียกว่า Ultra Fast Charging นะครับ คือ ชาร์จ 10 นาทีอ่ะวิ่งได้ 300 กิโลครับพี่น้องครับ โอ้โห หรือว่า 10 ถึง 80% เนี่ย 20 นาทีนะครับ พูดง่ายคือ คุณไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวอะนะครับ 20 นาทีเนี่ย โอ้โห ได้ 80% แล้วอะแต่ก็ต้อง ใช้กับตู้ชาร์จที่รองรับ DC ด้วยนะครับ ที่แบบให้กำลังสูงนะ อย่าง 280 กิโลวัตต์เป็นต้น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยที่ทำให้คู่แข่ง หลายๆค่ายเนี่ยก็เรียกว่าต้องคิดกันดีๆนะครับ อย่างตัวอย่าง Tesla Model Y กับ BYD Seal Lion 7 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงใช้สถาปัตยกรรม 400 โวลต์นะครับ ส่วน Xpeng เนี่ยให้มาเต็มเลยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จอย่างเรียกว่า Ultra Fast Charge แล้วก็ตอนนี้เป็น เรียกว่าเจ้าเดียวในตลาดแล้วนะครับ ที่ ให้ประสิทธิภาพในเรื่องของสถาปัตยกรรมการชาร์จที่เร็วที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับสำหรับหัวใจหลักของ Xpeng G6 นะครับก็คือสถาปัตยกรรม 800 โวลต์เนี่ยซึ่งเป็นรากฐานที่สร้างความได้เปรียบกับคู่แข่งในระดับที่เรียกว่าราคาเดียวกันเนี่ยผมว่าก็ต้องมานั่งคิดดูแล้วครับว่า เขาจะเลือกแบบไหนนะครับ โดยเทคโนโลยีนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ LFP ที่รองรับการชาร์จแบบ 5C นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลจำเพาะของรุ่น Minor Change ในปี 2525 เนี่ยก็ระบุไว้เลยว่าเป็นแบตเตอรี่ 5C LFP นะครับคำว่า 5C คืออัตราการชาร์จ C rate นะครับซึ่งเป็นตัวคูณของความจุแบตเตอรี่นะครับในรุ่น 68.5 กิโลวัตต์เป็นรุ่น Standard นะครับมีอัตรา 5C ในทฤษฎีก็จะรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 342.5 กิโลวัตต์นะครับส่วนรุ่น 80 กิโลวัตต์เอานะครับ Long Range Performance เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้อัตรา 5C ในทางทฤษฎีเนี่ยก็จะรองรับการชาร์จสูงที่ 404 กิโลวัตต์นะครับตัวเลขที่ระบุในสื่อต่างๆ ที่เราบอกว่ารองรับ DC สูงสุด 382 กิโลวัตต์เนี่ยก็จะเป็นสำหรับรุ่น Standard นะครับ แล้วก็ รุ่นที่เป็น 451 กิโลวัตต์เนี่ยก็จะเป็นรุ่นของ Long Range จึงเป็นอัตราการชาร์จสูงสุดเรียกว่า peak rate แล้วกันนะครับที่เป็นไปได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ 5C รุ่นใหม่นี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุด และสอดคล้องกันในทุกแหล่งข้อมูลก็คือ ผลลัพธ์ของการใช้งานจริงนะครับ คืออัตราการชาร์จ 10-80%เนี่ยภายใน 12 นาที แม่เจ้า แค่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วนะครับ ไปสั่งกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยรอกันนานๆเนี่ยผมว่าเผลอๆ 12 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่ 80% แล้ว โอ้โห แบบคือเรียกว่า เร็วมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วเนี่ยมันเร็วที่สุดในกลุ่ม CSUV ในตลาดรถ EV ปัจจุบันนะครับ ก็มาเปรียบเทียบสเปคของรุ่นแต่ละรุ่นของ Xpeng G6 กันนิดนึงแล้วนะครับ ราคานะครับรุ่น G6 Standard Range นะครับ 1,189,000 บาทนะครับ G6 Long Range Rear Wheel Drive นะครับ 1,349,000 บาทนะครับ แล้วก็ G6 Performance All Wheel Drive นะครับ 1,489,000 บาทนะครับ ระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับในสำหรับรุ่น Standard นะครับ กับรุ่น Long Range นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อสำหรับรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็น 800 โวลต์ 5C LFP ทุกรุ่นนะครับ คราวนี้ความจุแบตเนี่ยก็สำหรับรุ่น Standard นะครับ ก็จะอยู่ที่ 68.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ รุ่น Long Range เนี่ยจะอยู่ที่ 80.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ เท่ากับตัว Performance นะครับ 80.8 กิโลวัตต์อาวระยะทางต่อการชาร์จนะครับ NEDC เนี่ยรุ่น Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 540 กิโลนะครับ รุ่น Long Range อยู่ที่ 600 กิโลถ้วนเลยนะครับ รุ่น Performance เนี่ยจะอยู่ที่ 575 กิโลนะครับ ส่วนแรงม้านะครับ โอ้โห เรียกว่าแค่ Standard เนี่ยก็คือ 296 แรงม้าแล้วนะครับ แม่เจ้า แล้วก็เท่ากับตัวที่เป็น Long Range นะครับ ส่วนที่เป็นG6 Performance เนี่ยซัดไปที่ 486 แรงม้านะครับ มาดูแรงบิดนะครับ อยู่ที่ 440 นิวตันเมตรสำหรับรุ่น Standard แล้วก็ Long Range นะครับ ส่วน Performance เนี่ยโอ้โหขึ้นไปถึง 660 นิวตันเมตรนะครับ ในอัตราเร่งที่เราเรียกกันว่า โอ้โห อย่างรวดเร็วนะครับ0ถึง100เนี่ยนี่สเปคที่บอกมาเลยนะครับ รุ่น Standard กับรุ่น Long Range เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ 6.7 วินาทีนะครับ ส่วน Performance เนี่ย 4.13 วินาทีนะ เรียกว่าทศนิยม 2 ตำแหน่งเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับ ถ้าเป็น DC สูงสุดเนี่ยของ Standard Range เนี่ยรองรับที่ 382 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็รุ่นของ Long Range กับตัวที่เป็น Performance เนี่ยจะประมาณอยู่ที่ 451 กิโลวัตต์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ 10ถึง80 นะครับ 10ถึง80 ย้ำนะครับ 10ถึง80 ใช้เวลาทั้ง 3 รุ่นเนี่ยแค่ 12 นาทีเองนะครับ เรียกว่า โอ้โห อยากรู้เหมือนกันนะ ใครซื้อไปเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวคงมีโอกาสได้มารีวิววันนี้นึงครับว่าตู้ชาร์จที่ให้กำลังการชาร์จสูงๆเนี่ย จะสามารถสร้างสถิติอันนี้ได้จริงๆในเมืองไทยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของชิปประมวลผลนะครับ ก็เป็น standard นะครับ รุ่น standard เนี่ยจะไม่มี Orin X นะครับ ส่วนของ Long Range นะครับ Rear Wheel Drive ก็จะเป็นNVIDIA นะครับ Orin X นะครับ Orin 10 10 นะครับแล้วเหมือนกันในเรื่องรุ่นของ Performance นะครับ ส่วนออปชันอื่นๆนะครับ ก็จะหายไปในส่วนของรุ่น Standard นะครับ ก็จะไม่มีกล้องด้านข้างสำหรับจุดอับสายตานะครับของคนขับ แล้วก็ไม่มี Auto Lane Change นะครับ แล้วก็ไม่มีเบาะนวดนะ ส่วน Long Range เนี่ยก็จะมีระบบ X Pilot นะครับ เต็มระบบมานะครับ มีเบาะนวดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Performance เนี่ยก็จะมีทั้งระบบเบาะนวดนะครับ มี X Pilot เต็มระบบนะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง Black Edition ด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ออปชันที่ตอนนี้ XPeng ประเทศไทยที่เขาให้มาด้วยก็คือ ม่านบังแดดไฟฟ้านะครับเขาติดตั้งมาให้เลยเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ Motor Expo ไม่เกิน 30 ธันวานะครับ ก็ ลองเข้าไปดูได้เห็นก็บอกว่า มาก่อนได้ก่อนนะของอาจจะมีหมดด้วยนะ ไม่รู้พูดให้รีบจองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ต้องจองแล้วก็รับรถภายใน 30 ธันวานะครับ ก็ option อย่างนี้ก็อาจจะต้องไปคุยกันที่ร้านที่โชว์รูมหรือว่าในงาน Motor Expo นะครับ อันนี้ก็ลองไปคุยกันต่อนะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับการเปิดตัวราคาใหม่นะครับสำหรับXpeng G6 Standard Range Rear Wheel Drive นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ตอนนี้ราคาใหม่แล้วนะครับ ในงาน Motor Expo ปลายปีนี้อีกไม่กี่วันแล้วเนี่ย ก็ไปดูว่า ไปลองนั่งไปลองขับขี่ไปลอง ทดสอบนะครับ ผมก็มีโอกาสไป ทดสอบการขับขี่มานะครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพที่น่าสนใจอย่าง 800 โวลต์นะครับ 5C เทคโนโลยีใหม่ครับสำหรับการชาร์จเร็ว ในตลาดเมืองไทยตัวนี้ผมว่ารุ่นนี้ชาร์จเร็วสุดแล้วนะครับ ก็มาลองดูว่าเราอยากจะเลือก option แบบไหนนะครับ แล้วก็ต้องการ ประสิทธิภาพสมรรถนะรถกันขนาดไหน ก็ต้องไปลอง test ทดสอบในแต่ละรุ่น ลองดูนะครับ เอาให้เรียบร้อยเอาให้มั่นใจนะครับ แล้วก็ ค่อยซื้อหรือว่าค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ ใน ช่องของเรานะครับ เป็น Auto Deep Dive นะครับ Podcast วันนี้ จบลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ